เราอยู่ในเกม Prince of Persia นะเวอร์ชันมือถือ ตัวเกมเนี่ยลงใน พี ซี แล้วคอนโซลมาก่อนเนาะ สามารถต่อจอยเล่นได้นะ อันนี้กดปุ่มกระโดดค้างไว้
Be on your guard. It's the Rajabar!
บางเครื่องเนี่ยมือถือบางรุ่นนะอาจจะกระตุกแล้วก็เด้งหลุดนะ
None of you will leave here alive.
Hey, who's having all the fun? Ha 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 ha! Well, Elias cleared a path. Follow me, Sargon! Rain of fire! Keep running, Sargon!
We must eliminate those Kushan archers.
Leave it to me!
เมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าให้กดปุ่มอะไรมันจะเป็นการวิ่ง ไม่ไม่เจอใครเลยเนี่ย ไอตัวธนูเดี๋ยวจัดการตัวล่างก่อน
How many did you get? I'll get out of your way so you can catch up! <laughs>
ถึงกับค้างนะ <laughs> ไปไปกันต่อ เอาหมุนหมุนหน้าจอใช่ไหม เลื่อนหน้าจอนะครับ แล้วยังไง กระโดดสองที ปุ๊บปุ๊บ เอาใหม่ปุ๊บปุ๊บ เอาสไลด์เลย แล้วก็กดโดดค้างไว้ อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมไต่ไต่ขึ้นไปเออ
The Immortals! Don't let them get to General Uvishka!
Watch out, Sargon! Their general must not be far. Let me handle him. Take this. You might need it.
จบด่านเราได้ ขวดฮิวนะครับ กินไปเลย ไป ไปต่อ
Uvishka, you can't hide from me.
ต้องกดค้างไว้ อ๋อเนี่ย ค้างไว้เป็นการชาร์จพลังแล้วก็ปล่อย อันนี้น่าจะเป็นบอสของด่านนี้นะครับ
The Rashabar, was it? <laughs> Your life ends here.
Not if yours ends first.
เดี๋ยวขอชาร์จก่อนดิ อย่าเพิ่งมา อ๋อ มันเป็นคลื่นแบบปล่อยออกไป ไม่ต้องมาประชิดก็ได้ใช่ไหมกินยา กินยา หนีไปไหน ตกม้าไปแล้ว เดี๋ยวขอปิดด้วยท่าไม้ตาย เอาไม่ทัน ตายก่อน ใครที่ชอบเกมนี้ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ตัวเกมขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ แล้วเจอกัน ใหม่
The mighty Simurgh,
คลิปหน้าครับ
protector of Persia, has long left. But should our enemies try to take advantage of the situation, they will soon find that the kingdom's bravest warriors will be their undoing.